ขอแนะนำตัวเองนะครับ ผมชื่อพันตำรวจเอกวิรัตวิบูลย์เพ็งบ้านเดิมเป็นคนสุรินทร์นะครับ ก็ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสผู้แนะนำคนนั้นชื่อพันตำรวจตรีธนา ก็คือโค้ชยุทธของเรานะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะ อาจารย์พิชาตินะฮะซึ่งได้ให้โอกาสนะครับ ได้ผมนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์พิชาตินะฮะซึ่งท่านได้เปิดห้องนะห้องซูมให้กับพวกเราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ ผมได้เข้ามาในซูมเออเข้ามาใน Fingo นะฮะโดยความที่ไม่รู้จักผู้แนะนำเลยนะ แต่วันที่ผู้แนะนำได้เปิดโอกาสให้ผมนะ ได้ดูเนี่ยนะผมเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่ <coughs> เรา เรารู้ว่าแพลตฟอร์มที่ ที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือดาวรุ่งนะครับ แต่ธุรกิจหลายๆอย่างที่มันเป็นธุรกิจปัจจุบันนี้มันดาวร่วง จากการที่สำรวจแล้วแพลตฟอร์มเป็นธุรกิจที่มันกำลังโตที่ผมก็ค้นหาธุรกิจนะฮะที่เป็นแพลตฟอร์มนะฮะแต่ว่าดูแล้วนะครับธุรกิจเดิมๆที่บอกว่าเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มเนี่ยนะ มันมันไม่ใช่อะฮะมันไม่ใช่ธุรกิจที่มันจะเป็นไปไปได้มันจะโตได้ที่เราจะสามารถที่จะสร้างธุรกิจได้อย่างอย่างง่ายอ่าแล้วอีกอย่างก็คือมันก็คงจะนะครับ ไม่น่าจะ สร้างทีมได้อย่างอย่างง่ายดายแต่พอมาเจอ Fingo นะฮะ Fingo เขาบอกว่าอาจารย์ สารวัตรธนายุทธบอกว่าสมัครนะลงทุนซื้อสินค้าครั้งเดียว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ไม่ต้อง ลงอีกเลยนะครับไม่มีรักษา ยอดไม่มีต่ออายุอ่าแค่คำนี้คำหนึ่งนะฮะแล้วผมก็ get ละ ได้สินค้าที่ท่านเลือกที่ชอบนะฮะชิ้น ผมถามต่อเลยว่าแล้วถ้าเกิดเราไปแนะนำเพื่อนมาแนะมาอัปเกรดแบบเรานะฮะเราได้เท่าไหร่สวัสดิ์บอกว่าได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าผมคิดคำนวณดูนะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เราไปแนะนำหนึ่งคนเราได้เกือบสี่ร้อย วันหนึ่งนะถ้าเราแนะนำวันละหนึ่งคนน่ะเราได้มีรายได้เสริมนะวันละสี่ร้อยแต่ถ้าเกิดเราแนะนำสองคนน่ะเราเราได้เกือบร้อยอ่ะ คือผมคิดแค่นี้เองว่าเฮ้ยถ้ารายได้เอ่อแนะนำสองคน เราได้ เกือบแปดร้อยเนี่ยผมว่ามีงานไหนบ้างในในเศรษฐกิจเป็นแบบนี้แล้วก็ลงทุนถามว่าลงทุนเยอะไหม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ผมมองว่า หนึ่งพันหกร้อย แล้วกันซึ่งมันมันน้อยมากๆครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรก็บอกว่าสวัสดิ์ยุทธก็งั้นผมอัปเกรดเลยนะผมมาแบบง่ายมากนะครับ มาแบบง่ายๆตัดสินใจง่ายๆและอัปเกรดนะฮะแล้วก็ท่านบอกว่าท่านลงทะเบียนสมัครให้เลยนะลงทะเบียนสมัครลิงก์ขอเบอร์โทรศัพท์อย่างเดียวแล้วพอขอเบอร์โทรศัพท์แล้วท่านบอกว่ามี password มีรหัสผ่าน ที่มันจะเรียกว่าอะไร โอ ที พี อ่ะเข้ามาในมือถือหก หกตัวหกหลักนะเลขอะไรให้บอกท่านหน่อยผมก็เลยบอกไปว่าจบแล้วเรียบร้อยแล้วสมัครมันโคตรสมัครง่ายครับผมเห็นว่าหนึ่งกระบวนการที่เราจะเข้าร่วม Fingo เนี่ยข้อที่หนึ่งเลยผมว่ามันง่ายมากๆนะครับมันไม่ต้องใช้บัตรประชาชนไม่ต้องเซ็นสำเนาถูกต้องไม่ต้องรอเขียนใบสมัครนะครับแล้วผมเชื่อว่าการสมัครแบบนี้นะฮะมันเป็นยุคใหม่ยุคออนไลน์มันต้องเป็นแบบนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นแบบนี้ข้อที่หนึ่งมันง่ายครับ เอ่อข้อที่สองมันลงทุนน้อยครับข้อที่สามผลตอบแทนที่ออกมาผมมองว่าเฮ้ยมันมันมันคุ้มมากๆเลยครับกับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ได้มาสี่ร้อยได้มาสามร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยถือมันเยอะมากๆครับ แล้วสินค้าเราก็ได้แล้วลงทุนครั้งเดียวผมมองว่าอย่างนี้ก็หลังจากวันนั้นเอ่อวันนั้นปุ๊บท่านบอกว่าวันรุ่งขึ้นนะฮะเราจะมีการนัดเจอผู้นำกันนะครับที่ออฟฟิศที่เอ่อ ตึกจี ผมบอกเลยว่า ผมขอไปด้วยแล้วผมขอสองที่นั่งนะตอนแรกผมขอสองที่นะครับท่านบอกว่าให้แจ้งชื่อด้วยนะ ผมก็แจ้งไปเลยนะผมกับภรรยาของผมนะไปสองคนตอนแรก แต่ว่าตอนเช้าขึ้นมาผมบอกว่าไหนๆผมจะไปแล้วอะไม่รู้ครับไม่ได้แจ้งอีกสองสามคนผมคิดในใจว่าผมจะพาใครไปผมโทรหาเขาทันทีตอนเช้าเลยหาทุกคนเลยที่ผมคิดได้ครับว่ามันต้องไปแล้ว บอกทุกคนเลยว่ามันต้องไปอะต้องไปที่กรุงเทพแล้วผมวิ่งรถจากระยองนะโทรไปด้วยคุยไปด้วยแล้วปรากฏว่าผมก็โทรไปหาพี่สาว อีกคนหนึ่งไปด้วยผมก็ไปหอบท่านขึ้นรถมาเลยโดยท่านก็ไม่เตรียมตัวเลยนะครับก็ไปด้วยกันพอไปพอไปถึงแล้วปรากฏว่านะครับคนนู้นก็อยากสมัครคนนี้ก็อยากสมัครนะครับ พี่ที่ไปด้วยก็อยากสมัครไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรโทรไปยืมน้องสาวก็มาสมัครนะครับมันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยเจอนะฮะว่าธุรกิจนี้พอไปเห็นอาจารย์พิชาติอาจารย์ให้ความมั่นใจในเรื่องของว่า ท่านอยู่ในวงการคอมพิวเตอร์มานะฮะสามสิบปีท่านเห็นแอปนี้เห็นแพลตฟอร์มเห็นแพลตฟอร์มแล้วเห็นพวกเอ่อเรียกว่าอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องระบบของของหลังบ้านของ Fingo เนี่ยมันใหญ่มาก มันใหญ่แล้วผมเองก็ผมก็เคยทำธุรกิจนะฮะ ต่างประเทศมาผมเห็นเรื่องของเว็บไซต์ของเขาอะไรต่างๆนะมันสู้ของ Fingo ไม่ได้เลยนะครับของอเมริกาแบบว่าระดับลงทุนทำเว็บไซต์เป็นร้อยล้านเนี่ยยังสู้ของ Fingo ไม่ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่าแพลตฟอร์มหรือแอปของ Fingo เนี่ยมันใช้บุคลากรใช้ใช้เขาเรียกว่าศักยภาพใช้ต้นทุนสูงมากใช้ความรู้โน้ตฮาวต่างๆสูงมาก ก็เลยตัดสินใจนะครับลุยตั้งแต่วันนั้นผมทำธุรกิจ Fingo สิบวันผมเป็น เอ เอ็ม นะครับซึ่งตั้งแต่ทำ Fingo วันนั้นนะฮะผมมีเงินติดตัวจริงๆนะครับคือสาม สี่พันบาท สี่พัน บาทแต่สมัครสองคนที่สมัครสองคนคือยังไงตัวเองสมัครเสร็จแล้วนะครับก็สมัครให้แฟนต่อเลยเพราะอยากรู้ระบบอยากพิสูจน์ระบบว่า ว่ามันสมัครเสร็จแล้วมันได้ตังค์มันเป็นแบบไหนผมก็ตัดสินใจสมัครเองเสร็จปุ๊บนะของตัวเองเสร็จแล้วของแฟนผมสมัครเองเลยสวัฒนากรไม่ต้องนะผมอัพเองเลยทำเองทุกอย่างจบแล้วก็เห็นเงิน Fingo มันดัง Fingo เข้ามาใน ในแอปทันทีผมตบตัวเองเลยนะตบกระเป๋าตังค์ตัวเองเลยว่า ผมไม่ลำบากอีกแล้ว อ่าผมพูดกับตัวเองแล้วบอกแฟนแล้วเราไม่ลำบากอีกแล้วถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้นะผมไม่จนอีกแล้ว นะแค่นั้นเองผมแนะนำวันละคนวันละสองคนวันละคนสองคนแล้วก็สอนทีมงานด้วยนะครับตั้งแต่ทำ Fingo มาจนถึงวันนี้นะครับ สองเดือนพอดีเลยเป็น เอ ที ผมไม่มีวันไหนที่ไม่เคยได้ตังค์จาก Fingo เลย ผมทำสิบวันนะครับผมเป็น เอ เอ็ม วันที่สิบสองแฟนผมเป็น เอ เอ็ม
ใช้อะไร
ที่บอกตรงๆว่ามันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยคือไม่เคยคิดว่าเรามาเจอนะฮะกับวิกฤตจริงๆแล้วมันเริ่มวิกฤตแล้วล่ะครอบครัวปัญหาเรื่องการเงินอะไรต่างๆก็วิกฤตนะครับผมเคยคิดว่าเออเรามีมีหนี้อยู่ประมาณล้านหนึ่งเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะหาเงินใช้หนี้เราได้แต่คิดแล้วได้แต่ทำพยายามทำธุรกิจเครือข่ายอะไรต่ออะไรนะคิดว่าสักวันเราจะใช้หนี้ให้หมด ได้แต่คาดหวังคิดว่าสักวันคงใช้หนี้หมด แต่เอาเข้าจริงๆครับมันได้แค่ใช้จ่ายเท่านั้นเองมันไม่เคยทำให้เราได้กินได้ยังอยู่สบายเลยแต่พอมาเจอ Fingo เชื่อไหมครับมันเห็นเลยว่าวันนี้หนี้นะฮะในระยะเวลาเงินล้านเนี่ยฮะคิดว่านั้นไม่น่าจะเกิน สองสาม เดือนนะผมปลดหนี้ได้หมดเลย เพราะอะไรครับผมจะเป็น เอ ที ทั้งสองทั้งสองคนนะผมก็เป็นแฟนผมก็เป็นเพราะว่าวันนี้นะครับหลังจากที่เรานะเป็น เอ เอ็ม ทั้งคู่แล้ว เงินเข้าบ้านนะครับไม่เคยมีวันไหนไม่มีเงินเข้าบัญชีนะครับผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่านี่คือสิ่งที่ผมประทับใจ และในเรื่องของว่า Fingo มันดียังไงนะครับสินค้า Fingo โอ้โหบางคนบอกสินค้านะอัปเกรดน้อยแต่คุณลองคิดดูว่าวันนี้นะครับสินค้าที่คุณจะช็อปมีเป็นพันๆรายการคุณจะช็อปหมดไหมนะครับไม่ต้องไปมีสินค้าเยอะเหมือน Lazada เหมือน Shopee นะครับไม่ต้องหรอกครับคุณช็อปไม่หมดหรอกแต่ว่าวันนี้คุณมองให้เห็นเป็นโอกาสนะครับว่าโอกาสที่เราจะเป็นเจ้าของห้างออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ถ้าคุณลุยจริงๆทำจริงๆนะมันรวยทุกคนนะครับไม่มีใครเจ็บตัวในธุรกิจ Fingo ไม่มีใครหมดตูดเพราะ Fingo ไม่มีใครล้มละลาย Fingo ไม่เคยไม่มีจริงๆที่หนำซ้ำนะครับ Fingo ทำงานบนออนไลน์ได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์อย่าว่าแต่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือตรงนี้ที่ผมมองเห็นว่าเนี่ยคืออย่างเงี้ยแหละนี่ของแท้แต่ Fingo นะฮะยิ่งนะครับยิ่งทำแล้วมีคนสำเร็จมากๆวันหนึ่งนะฮะเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะเห็นคนมนุษย์ร้อยล้านนะครับจากธุรกิจแบบนี้ เราไม่เคยเห็นเลยฮะมนุษย์ร้อยล้านในธุรกิจเครือข่ายนะครับหรืออะไรต่างๆที่ใช้เวลาแค่ปีสองปีแต่ท่านจะเห็นมนุษย์ร้อยล้านในธุรกิจ Fingo อย่างแน่นอนและจะเดินไปไหนจะเจอแต่คนเหล่านี้นะครับซึ่งจะเยอะมากๆและที่สำคัญ Fingo ไม่ได้ทำธุรกิจนะฮะเกิดเติบโตแค่เริ่มต้นจากเมืองไทย วันนี้หลายคนอาจจะมองนะฮะอู้คอยธุรกิจในเมืองไทยแอปพลิเคชันอะไรต่างๆอันนั้นมันเด็กๆครับ Fingo เนี่ยตั้งใจจะทำธุรกิจเนี่ยนะครับขยายไปทั่วเอเชียไปทั่วนะครับ เมื่อมันโตทางเอเชียไปทางอินเดียก็ไป จีนก็ไปเกาหลีญี่ปุ่นยังไงก็ไปหมดเลยครับธุรกิจพวกนี้แบบนี้มันไปหมดแหละ ผมได้มีโอกาสได้ไปเจอนะครับ ผู้บริหารเจอวิสัยทัศน์ของผู้นำนะฮะทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์พิชาติหรือทีมงานของพวกเราทุกคนนะสุดยอดทั้งนั้น และมืออาชีพมือออนไลน์ทั้งนั้น ทุกคนมาอยู่ในตรงนี้นะครับ มีแต่หัวกะทิทั้งนั้นเลยเพื่อนๆครับ เพราะนั้นอยากให้ทุกคนนะครับมั่นใจได้ว่านะครับ Fingo ไม่ใช่แค่ทางเลือกนะครับ แต่ยุคนี้โควิดแบบนี้ Fingo เท่านั้นเป็นทางรอดครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ขอเวลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ